สวัสดีครับ พบเจอกับผมนะครับโบ้ซื้อขายรถยนต์มือสองนะครับวันนี้พบเจอกันนะฮะในคลิปที่ 2 เป็นคลิปที่ 2 นะครับ และก็ โดยเฉพาะ Honda CRV คันนี้นะครับ เป็นคลิปที่ 2 นะครับผมจะขออนุญาต รีวิวให้คุณลูกค้าที่ยังไม่ได้รับชมนะครับผมนะฮะ ตอนแรกเนี่ย ที่จริงคันนี้นะฮะพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการจัดส่งไปที่ จังหวัดบึงกาฬนะครับ ให้กับหลวงพ่อนะครับ พอดีว่า หลวงพ่อนะครับมีการยกเลิกนะครับ เพราะว่า ปัจจัยท่าน ไม่ถึงนะครับ เพราะว่า ท่านบอกว่า ญาติของท่านนะครับ ผมตอนแรกที่นัดกันไว้นะฮะว่าจะ ให้ยืมตังค์นะฮะตอนนี้ก็ตังค์ไม่พอนะครับ ก็เลยขอยกเลิกนะครับ ผมก็เลย มา ทำการรีวิวใหม่นะครับ ผมเพื่อที่จะให้คุณลูกค้าที่ยังไม่ ได้รับชมคลิปนะครับ เข้ามารับชมคลิปใหม่กันอีกรอบหนึ่งนะฮะ เมื่อวานนี้ก็มีการปฏิเสธสายไปประมาณ 3 ท่านนะฮะยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ มารับชมกันใหม่เลยนะครับ คุณลูกค้านะฮะ Honda CRV คันนี้นะครับ เป็นรถยนต์ปี 02 นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ครับ เครื่องยนต์หัวฉีดพวงมาลัย power นะครับ เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก ระบบเบรก ABS นะฮะ ดิสเบรก 4 ล้อ Airbag หรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับ ภายในเป็นเครื่องหนังเดิมหนังแท้จากศูนย์จากโรงงานนะครับ คันนี้ได้เป็นตัวท็อปของรุ่นนะครับคุณลูกค้านะฮะ รถบ้านแท้นะครับ สภาพเดิมๆเลยนะครับ สีสันเนี่ยสวยงาม 80%นะครับคุณลูกค้า สีสันสวยงาม 80%สีเดิมบางจากศูนย์จากโรงงานนะครับ รถไม่เคยชนหนักนะครับ ไม่เคยชนหนักไม่มีประวัติการติดตั้งแก๊สมาก่อนนะครับ รถน่าใช้มากๆนะครับคุณลูกค้าแน่นอนเลยนะครับ Honda CRV เนี่ย เขาออกแบบมาดีนะครับ โดยเฉพาะภายในนะครับ นั่งแบบสบายนะครับ นั่งแบบถ้าคนมีอายุเนี่ยจะชอบนะครับ เพราะว่า เวลานั่งเนี่ยมันได้ห้อยขานะครับ นะฮะแล้วก็ทัศนวิสัยในการมองเห็นนะครับ มันดีมันยอดเยี่ยมมากนะครับ ทัศนวิสัยในการขับขี่ในการมองเห็นได้ดีมากๆเลยนะครับคุณลูกค้านะฮะกับ Honda CRV นะครับ แล้วก็ เรื่องของจุดอับสายตาเนี่ยมันเขาออกแบบมาได้ดีนะครับคุณลูกค้า นะฮะสำหรับรถSUV นะครับผม Honda CRV นี่ตอบโจทย์ได้อย่างดีเลยนะครับ นี่เลยนะครับคุณลูกค้าผมจะนำพาคุณลูกค้ามารับชมบรรยากาศรอบคันกันอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่เลยนะครับสีสันให้ 80%เลยนะครับคุณลูกค้านะครับ เครื่องดีมากๆนะครับ ช่วงล่างนุ่มเลยนะฮะ ขับขี่ดีเลยนะครับ คุณลูกค้ารถพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ เอกสารครบพร้อมโอนนะครับพรบภาษีไม่ขาดนะครับ นะฮะรถพร้อมใช้งานได้เลยนะครับคุณลูกค้าซื้อไปสามารถใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องนำไปซ่อมใดๆทั้งสิ้นนะครับ นะฮะตอนนี้น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ผมก็เปลี่ยนให้ใหม่ไปแล้วนะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ผมเปลี่ยนให้คุณลูกค้าใหม่แล้วนะครับคุณลูกค้าเอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับ นะฮะกับรถยนต์ Honda CRV คันนี้นะครับออกใหม่เป็นล้านนะฮะคุณลูกค้านะฮะตอนนี้ผมจัดจำหน่ายให้คุณลูกค้าในราคาหลักหมื่นเท่านั้นเองนะครับนะฮะโอเคนะฮะเรื่องราวของสีสันนะครับคุณลูกค้าก่อนที่จะ เข้าไปรับชมบรรยากาศภายในห้องโดยสารนะครับ ผมสรุปให้นะครับสีสันสวยงาม 80%เลยนะครับ เครื่องเกียร์ดีมากๆนะครับ เข้า smooth มากเลยนะครับผมโอเค นะฮะลำดับต่อไปนะครับเรามารับชมบรรยากาศภายในห้องโดยสารกันบ้างนะครับคุณลูกค้าเริ่มต้นจากประตูหน้าฝั่งซ้ายนะครับ นี่เลยนะครับข้างในเป็น พลาสติกขึ้นรูปนะครับผมนี่เลยนะครับสวยงามนะครับกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับปรับข้างด้วยระบบไฟฟ้าได้นะครับผมนะฮะภายในสวยเลยนะครับคุณลูกค้าภายในสวยมากๆนะครับเงาฉ่ำๆเลยนะครับ มีแอร์แบ็กนะครับแอร์แบ็กคู่นะครับแอร์แบ็กก็คือถุงลมนิรภัยนะครับผมนี่เลยนะฮะ สวยมากนะครับคุณลูกค้าเขาออกแบบมาได้ดีมากๆเลยนะครับผมนะฮะ นี่เลยนะครับเบรกมือนี่คล้ายๆแบบ เฮลิคอปเตอร์เลยนะครับคุณลูกค้านะฮะเท่มากๆเลยนะครับ นี่เลยนะครับ คอนโซลสวยนะครับคุณลูกค้านะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วให้ด้วยนะครับผมสามารถเก็บพับได้นะคุณลูกค้านี่ครับถ้าไม่ชอบแล้วก็เก็บพับได้นะครับผมนี่เลยนะครับวางแก้วแล้วก็จะมีที่พักแขนให้ระหว่างผู้นั่งโดยสารข้างหน้ากับผู้ขับขี่นะครับผมนี่เลยนะครับ นี่เลย สามารถพับได้เก็บได้นะครับโอเคครับเบาะสภาพดีเลยนะครับคุณลูกค้าเพดานนะครับขาวสะอาดนะครับไม่มีสกปรกนะครับ นี่เลยนะฮะ ชมกันเลยนะครับคุณลูกค้า มารับชมกันเลยนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้รับชมคลิปนะครับสำหรับท่านใดที่ได้รับชมไปแล้วก็ มาชมกันต่อได้นะครับคุณลูกค้านะฮะ นี่เลยนะครับ ตัวนี้สามารถนำไปเป็นรถครอบครัวได้เลยนะครับคุณลูกค้านะฮะผมเห็นหลายท่านนะฮะ ผมเห็นรถตามกลุ่มอะไรเงี้ยนะครับเขาไปซื้อเบาะเสริมนะครับคุณลูกค้าเขาไปซื้อเบาะเสริมมาใส่ข้างหลังนะครับ ใส่ข้างหลังนั่งได้อีก2คนก็กลายเป็นรถ7ที่นั่งโดยปริยายนะครับคุณลูกค้าโอ้โหเขาฉลาดนะฮะ นี่เลยครับคุณลูกค้า ตัวนี้เบาะสูงนะคุณลูกค้าเวลาที่เรานั่งเนี่ยขาเราจะนั่งห้อยแบบสบายๆเลยนะครับ นี่เลยครับผมช่องเก็บของตรงแผงประตูก็สามารถอเนกประสงค์ได้หลายอย่างนะคุณลูกค้ารถยนต์คันนี้นะครับผม นี่เลยนะครับสวยๆนะครับ ด้านข้างก็จะมี แผ่นกันสาดให้นะครับผมหน้าหลังซ้ายขวานะครับผม ส่วนด้านหลังนะครับด้านหลัง ตรงด้านหลังนี้จะเปิดได้แบบ2แบบนะครับแบบที่1ก็คือเปิดกระจกขึ้นไปเลยนะครับผมแบบนี้นะครับคุณลูกค้า นะฮะ นี่เลยครับส่วนแบบที่2นะครับก็เปิดตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับ โอ้โหสวยงามหรูหราเอาเรื่องเลยนะครับคุณลูกค้า นะฮะนี่เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะสามารถใส่ของได้เยอะนะครับอย่างที่ผมบอกผมเคยเห็นในกลุ่มนะครับคุณลูกค้าเห็นในกลุ่มเขา ซื้อเบาะตรงนี้มาเสริมนะครับก็กลายเป็นรถ7ที่นั่งเลยนะครับผมนะฮะ แล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งถามผมมาว่าตรงนี้สามารถใส่ยางอะไหล่ได้ไหมใส่ได้นะครับคุณลูกค้ามันสามารถใส่ได้นะครับผม แต่ว่ายางอะไหล่เนี่ยเขามีมาให้อยู่ด้านหลังอยู่แล้วนะครับผมมาต่อกันด้วยข้างในนะครับข้างในก็จะมีนะครับเครื่องไม้เครื่องมือมีให้ครบครันนะครับ แล้วก็แม่แรงจะอยู่ตรงนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะเป็นระเบียบเรียบร้อยนิดนึงนะครับคุณลูกค้านี่ครับเป็นสัดเป็นส่วนนะครับเบาะสามารถพับได้นะคุณลูกค้านะฮะ นี่เลยนะครับเบาะสามารถพับได้แบบนี้เลยนะครับ พับได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ ตรงนี้นะครับ อึ๊บแบบนี้นะครับผมโอเคครับคุณลูกค้านะฮะ อึ๊บนี่เลยครับผมโอ้โหสวยงามสวยงามนะครับ Honda CR-V Gen 2 นะครับรถยนต์ปี 02 นะครับน่าใช้มากๆเลยนะครับ นี่เลยนะครับ มาดูประตูหลังฝั่งขวากันต่อครับ นี่เลยครับคุณลูกค้าแผงประตูสวยๆนะครับ รถคันนี้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับคุณลูกค้านะครับ เจ้าของเดิมนี่ดูแลไว้ดีมากๆนะครับ นี่เลยนะครับ ภายในสวยสะอาดมากนะครับผม คุณลูกค้าซื้อไปไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับนำเอกสารที่ผมมอบให้นะครับนำไปโอนครอบครองเป็นเจ้าของได้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ กันสาดฝั่งขวาก็มีมาให้นะครับ ผมแบบนี้เลยนะครับ ผม สวยงามและลงตัวนะครับ มีราวบันไดให้ด้วยนะครับ ผมแบบนี้เลยนะครับ ดูประตูฝั่งคนขับกันต่อครับ นี่เลยครับผม สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ภายในสวยมากนะครับคันนี้สวยจากภายนอกเข้าสู่ภายในนะครับผมนะครับ เบาะหน้าก็สามารถที่จะปรับนะครับ แบบนี้ได้นะครับ สูงต่ำได้ตามความต้องการนะครับ ผมของผู้ขับขี่นะครับ นี่เลยนะครับ ลำดับต่อไปมาชมห้องเครื่องกันบ้างครับ อึ๊บโอเคครับผม แล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งถามผมมาว่ารุ่นนี้เปลืองน้ำมันไหมไม่เปลืองนะคุณลูกค้านะฮะถ้าวิ่งทางไกลก็12 กิโลได้นะครับ12 13นะครับผมแล้วแต่การขับขี่ของเราด้วยนะครับผมนะฮะแต่ถ้าวิ่งในเมืองมันก็ประมาณ8โล9โล10โลประมาณนี้นะครับคุณลูกค้านะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับราคาน้ำมันด้วยนะครับ นี่เลยโอเค มาชมห้องเครื่องกันต่อครับ ผมว่าเป็นรถยนต์ที่น่าใช้นะคุณลูกค้านะ นี่เลยนะครับผม คันสีดำที่แล้วผมก็นำไปส่งลูกค้าที่อำเภอกระนวนขอนแก่นนะครับ ผมก็เติมน้ำมันจากที่ไม่มีเลยนะเติมน้ำมันไป700 บาทก็ยังเหลือนะครับคุณลูกค้านะฮะมันก็ไม่ได้กินอะไรนะครับคุณลูกค้า นะฮะไม่ต้องกลัวเรื่องการกินน้ำมันนะครับไม่กินแน่นอนนะครับตัวนี้ครับก็คือปกตินะครับผมปกติของเครื่องยนต์ 2,000 นะครับโอเค ชมแผ่นเพจครับแผ่นเพจยังอยู่ครบนะครับผมห้องเครื่องสวยๆนะครับแน่นๆแบบนี้เลยนะครับแบตเตอรี่ดีนะครับสตาร์ททีเดียวติดนะครับผมหม้อน้ำนะฮะผมเคยแจ้งไปแล้วนะครับหม้อน้ำดีมากๆเลยเป็นหม้อน้ำปีเนียมนะครับหม้อน้ำตัวนี้ค่อนข้างมีราคานะครับผมเครื่องยนต์ VTEC นะครับคุณลูกค้า เครื่องยนต์ VTEC นะครับกล่อง ABS นะครับ นี่เลยนะครับผมกล่อง ABS นะครับซึ่งรถคันนี้ดีมากๆเลยนะครับเป็นระบบเบรก ABS ที่สำคัญนะครับไม่พอเพียงแค่นี้นะครับจะได้เป็นระบบเบรก ABS ดิสเบรก4ล้อนะครับผมซึ่งมันดีมากๆนะครับผมเวลาที่เราเบรก กระทันหันขึ้นมาเนี่ยล้อมันจะไม่ล็อกนะครับผมนะฮะมันจะดีกว่าระบบเบรก ปกตินะครับผมนะฮะโอเคนะครับลำดับต่อไปนะครับ ผมจะสตาร์ทเครื่องนะครับเพื่อที่จะให้คุณลูกค้าได้รับฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ บอกได้เลยว่าเครื่องดีเครื่องเงียบมากๆนะครับผมนะฮะ มาเลยครับคุณลูกค้านะครับ พอเสียบกุญแจเข้าไปมันก็จะมีเสียงสัญญาณแบบนี้นะครับผมเป็นเอกลักษณ์ของ Honda CR-V นะครับ ตัวนี้วิ่งน้อยนะคุณลูกค้าไมล์อยู่แสนปลายๆนะฮะไม่ถึง 200,000 นะครับผม นะฮะตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับเครื่องติดง่ายมากๆนะครับผมระบบเรือนไมล์นี่ขึ้นครบนะครับแสดงครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกจความร้อนเกจรอบเครื่องหรือว่าความเร็วก็ขึ้นปกตินะครับแล้วก็เกจน้ำมันก็ขึ้นปกตินะครับผมระบบแอร์นี่เย็นฉ่ำเย็นเจี๊ยบเลยนะครับคุณลูกค้านะฮะ แล้วก็ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับกระจก ประตูหน้าประตูหลังซ้ายขวาขึ้นลงครบนะครับผมกระจกมองข้างสามารถปรับด้วยระบบไฟฟ้าได้นะครับผมโอเค มาฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ นี่ครับคุณลูกค้าเครื่องเงียบมากๆเลยนะครับ ไม่มีสะดุดนะครับผม นี่ฮะ ลองฟังเสียงเครื่องได้ครับ ผมจะดึงที่วัดน้ำมันเครื่องขึ้นครับ ดูครับ เครื่องไม่พ่นไม่ไอไม่ควันใดๆทั้งสิ้นนะครับคุณลูกค้าเครื่องยนต์ดีมากๆนะครับคุณลูกค้านะฮะเครื่องดีจริงนะครับ พร้อมใช้งานกันได้เลยนะครับผมโอเคผมจะขออนุญาตปิดฝากระโปรงนะครับ เรียบร้อยครับคุณลูกค้านี่คือการรีวิวถ่ายคลิป Honda CR-V Gen 2 นะครับรถยนต์ปี 2002 นะครับเครื่องยนต์ 2.0 นะครับผมเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกระบบเบรก ABS ดิสเบรก4ล้อแอร์แบ็กถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับภายในเป็นเบาะหนังเป็นเครื่องหนังนะครับภายในสวยมากนะครับผมเครื่องดีช่วงล่างแน่นๆนะครับผมเอกสารครบพร้อมโอนพรบภาษีไม่ขาดนะครับนะฮะคุณลูกค้าสนใจอยากจะเป็นเจ้าของนะครับอยากจะมาทดลองขับก็มาได้ที่อำเภอเมืองนครราชสีมาหรือว่าเมืองโคราชนะครับลูกค้าเห็นคลิปนี้ตอนไหนสามารถโทรติดต่อผมได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะฮะที่เบอร์โทรศัพท์ 0855754369 นะครับหรือว่าจะ add LINE เข้ามานะครับขอวิดีโอคอลดูรถสดๆนะฮะได้ตลอด 24 ชั่วโมงเช่นเดียวกันนะครับที่ 083 000 5440 นะครับ add LINE เพิ่มเพื่อนใส่หมายเลขโทรศัพท์เข้าไปที่ 083 000 5440 นะครับ สะดวกเวลาไหนก็สามารถโทรเข้ามา add LINE เข้ามานะครับผมได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับราคาคันนี้นะครับคุณลูกค้าผมจัดจำหน่ายคุณลูกค้าในราคาต่ำกว่าแสนแน่นอนนะครับซึ่งออกใหม่มันเป็นล้านนะครับล้านกว่าด้วยนะครับลูกค้าเอาไปเลยนะครับวันนี้นะครับ 95,000 บาทจัดส่งฟรีด้วยนะครับระยะทางไม่เกิน250 กิโลเมตรผมจัดส่งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมาจาก 95,000 นะฮะคุณลูกค้า ราคา 95,000 ลดได้ไหมลดได้นะครับลดได้จากราคาที่ผมตั้งไว้ ถ้าคุณลูกค้ามารับเองได้ลดได้แน่นอนนะครับ ผมเอาไม่ถึง 95,000 นะครับแต่ถ้า คุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับผมมีบริการจัดส่งให้นะครับส่งได้ ในราคา 95,000 บาทขอระยะทางไม่เกิน250 กิโลเมตรส่งฟรีเลยนะครับผมนะฮะโอเคคุณลูกค้านะครับวันนี้ขอบคุณมากๆที่ทุกท่านเข้ามารับชมคลิปนะครับเอาไว้พบเจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปและก็คันต่อไปก่อนจากกันขอฝาก Toyota Corona XR ไว้หน่อยนะครับวันนี้ผมลงToyota Corona XR สีบรอนซ์เงินเอาไว้นะครับยังไงก็สนใจก็ชื่นชอบยังไงก็โทรเข้ามาสอบถามกันพูดคุยกันได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ